โอ้โหดีใจนักหนาเย้ยปึงดีช่างบาปนาแช่งกูให้ตาย หายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย
ช่วงนี้ยายใฝ่ธรรมะมากเลยนะและไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเลย
อ้าวกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ก็เรื่องนี้เล่นกันอยู่สองคนไม่เล่นกับยายจะเล่นกับใครอ่ะ ตอนที่แล้วได้หลวงตามา featuring ฉันแกงส้มปลาหมอแต่อิ่มแปร่เลย
แกคงรู้แล้วว่าปลาหน้าวัดมันรสชาติดีเห็นเมื่อวานมาชะเง้อหมดแล้วเสียใจด้วยพระคุณเจ้า
เออ ยายนั่งทางในเห็นอะไรมั่งรู้นะว่าหาตัวเลข
มึงนี่สมกับเป็นหลานกู นั่งสมาธิ เห็นอนาคต
จริงเหรอยาย
ช่วงแรกๆจะไม่เห็นอะไรพอนั่งไปสักพัก จิตใจจะเริ่มสงบ นิ่งประดุจน้ำใสที่ไหลคลื่นกระเพื่อม นั่งต่อไปเรื่อยๆจะเริ่มเห็นอนาคต
แล้ว
แค่นี้แหละ
โอ้ย
กูจะบอกเคล็ดลับให้ มึงก็ทำได้ไม่เชื่อลอง
เอาเอาเอาสอนเลยยาย
เริ่มแรกนะมึงนั่งขัดสมาธิก่อนเอาขาหน้าทับขาหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไม่ใช่หมีโคอาล่า ขาขวาทับขาซ้าย
หายใจเข้าท่องในใจพุท
พูด อ้าย ทำไมไม่มีหายใจออก
ก็กำลังจะบอกนี่ไงหายใจออกท่องโธ
โอ้ยตายกันพอดี
อ่ะทำต่อเดี๋ยวมึงไม่บรรลุนะ เป็นไงเห็นหรือยัง
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเห็นแต่ความมืดมน
ก็นั่นแหละอนาคตมึง
กะแล้วเชียวแล้วยายเห็นอะไรอ่ะ
ก็เห็นเหมือนมึงนั่นแหละ
<laughs> สิ้นหวังผมว่าคงเห็นเหมือนกันทั้งประเทศแล้วช่วงนี้ดูไร้อนาคตจริงๆ
เออกูก็ว่า เฮ้ย ชิบหายเอ้ยใครมาผูกผ้าวะ เฮ้ยกูเซ็ง เฮ้ย
มาแกะผ้าของฉันทำไม
นี่ต้นไม้บ้านกูไม่ใช่ของมึงไปไปชิวชิว
อ้าว ก็เห็นเอาผ้ามาผูกทำเครื่องหมายไว้เป็นเคหสถาน ฉันน่ะเช็คดูแล้ว ไม่มีใครอยู่ก็เลยมาสิงซะ
ชิบหายเอ้ยไอ้โกรกมึงมานี่เดี๋ยวนี้ฝีมือมึงใช่ไหม
อ๋อใช่ ผมเห็นที่วัดเขาก็ทำแบบเนี้ย แล้วมันมีคนเอาตุ๊กตาช้างม้างัวไฟมาทิ้งไว้อยากได้มาเล่น ที่ตอนนั้นเรากลับมาบ้านแล้วยายให้เอาไปคืนไง ทีนี้ผมเป็นคนฉลาดไงเห็นป่ะ มีคนเอามาวางให้ถึงบ้านเลย มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวรับตาเราไป
มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดจบกลับกลับกลับเฮ้ย
เชี่ย มีจังหวะช็อตมุกด้วย
เสียงใครอะ
เพื่อนมึงนี่ไงเฮ้ย
ว้ายผี
ไอ้ห่ากูเก็บทรงอยู่เสือกทำตกใจ
ผีจริงๆด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มาทางไหนไปทางนั้นเลยบ้านกูไม่เลี้ยงผี
หนูจ๋า หนูช่วยฉันพูดกับยายหน่อยสินะนะ
แล้วนะไม่หลอกหนูแน่นะ
ฮึม ลมเสีย แบบไหนที่เขาเรียกว่าหลอกนะยะแกแค่โผล่มาเฉยๆแค่นี้หลอกเหรอฉันนะอยู่ยากมากเลยนะเหงาก็เหงาจะหาเพื่อนคุยโผล่ไปไหนก็โดนหาว่าคุกคามหลอกหลอนเขา
เออก็จริงต่อมลอจิกกูเริ่มทำงาน
จริงๆยายไม่จำเป็นอย่ามาเป็นเลยผีเผลอเนี่ยบอกเลย
เออเออกูเก็ต
นะนะยายให้ฉันอยู่ด้วยนะ
เขาก็ดูไม่อันตรายนะยาย
เฮ้อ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 โอ้ย หาเรื่องให้กูจริงๆพวกมึง
ให้นะผีช่วยบอกเลขเด็ดยายได้นะ
โอ้เว้ยไอเดียนี่กูซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอสัมภาษณ์ก่อน ว่าแต่มึงเป็นอะไรตาย
หวยแดกหนี้ท่วม ผูกคอตาย
ไอสัตว์เกม
แต่ฉันให้เลขได้นะ ถูกหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ยายจะพิจารณา
กดตีนแล้วเนี่ย
แหมแหมหยอกเอิญ
อ่ะให้อยู่ก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าถ้ามาทำกูเดือดร้อนเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ใช่แค่แกะผ้าออกนะกูจะตัดต้นไม้ไปทำเขียงสับเช้าเย็นแม่งเลย
หืมแรงอ่ะ
เย่เย่มีเพื่อนแล้ว เอ๊ะแต่มีเพื่อนเป็นผีเนี่ยนะ
ยายไปฉีดวัคซีนมาเป็นไงมั่ง
ยังไม่รู้เลยรอดูก่อน ถ้าพรุ่งนี้ยังด่าได้ก็แสดงว่ารอด
แล้วยายไปโดนตัวไหนมา
มึงหมายถึงวัคซีน
ก็วัคซีนนะสิแล้วยายคิดว่าอะไรล่ะ
ประโยคนี้มันคุ้นๆว่ามันไม่ใช่วัคซีนนะแต่เห็นเขาบอกว่าเป็นเอ็กตาฮานากา
แอสตราเซเนกายาย
เอออาซาซาอะไรนี่แหละ
แล้วตอนนี้ยายโอเคไหม
ก็ไม่เห็นเป็นไรนะ มึงเป็นไรก็ไม่ต้องกลัวอย่างมากก็แค่ตัวใสๆเหมือนมึง
แล้วหนูโกรกกรากล่ะฉีดเมื่อไหร่
เขาไม่ฉีดเด็กนะผี เออวัฒนะชื่ออะไรอ่ะ
จักรแจ
คนบ้าแล้วว่าชื่อจักรแร้
จักรแจเรียกให้ถูก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวไอ้ส้นตีนชื่อตัวเองแท้ๆเสือกไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
ก็ชาวบ้านเขาเรียกกัน
มึงนี่ก็ใจง่ายแท้เขาเรียกอะไรก็ไปตามใจเขา แล้วมึงได้คิวฉีดเมื่อไหร่ล่ะ
เดือนหน้าแน่
ฮะ ผีต้องฉีดวัคซีนด้วยเหรอ
ฉีดเสีย
ผีป่วยได้ด้วย
อืม เมื่อก่อนฉันก็เป็นคนเหมือนพวกแกนี่แหละ พอตายไปฉันก็เป็นผี
อ้าวอ้าวอย่านิ่งสิ
ก็นึกว่าจังหวะนี้ยายจะปล่อยมุก
กูเพิ่งฉีดยามายังวิ่งวิ่งอยู่เลย
โอเค เมื่อกี้ถึงไหน
ผีป่วย
อ่า พอเชื้อโรคมันโดนยาฆ่าเชื้อแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ
เชื้อโรคตาย เชื้อโรคกลายเป็นผีเหรอผีไวรัสเนี่ยนะ แต่เขายังไม่ได้คิดค้นวัคซีนฉีดผีนะ
ฉันต้องฉีดซีโนแวค
มึงนี่ไอ้คนทำวัคซีนมันเสียใจแย่เสือกไปว่าของมันเป็นวัคซีนฉีดผี
แล้วทำไมต้องใช้ยี่ห้อนี้
เพราะมันเป็นวัคซีนเชื้อตายไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาผีมาฉีดใส่ผี
ไอ้ห่าทำเป็นรู้เยอะไอ้นู่นเหมาะกับไอ้นี่ไอ้นี่ต้องใช้กับไอ้นั่นไอ้นั่นต้องฉีดกับไอ้นู่น ยังกับเขาให้มึงเลือกได้งั้นแหละ
โอ้นั่นสิ
เงียบเลยฉันไปไม่เป็น
กูไปนอนแล้ว ท่าทางจะไข้แดก ถ้ามึงได้ไปเกิดรอบหน้าก็เลือกที่เกิดดีๆหน่อยละกัน
ทิ้งปริศนาธรรม แล้วสะบัดตูดไป
วันนี้ไม่ว่างไม่ใส่ไม่ใส่ เรียนออนไลน์มาตั้งหลายเดือนมึงเรียนรู้เรื่องมั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลยยาย
อ้าว แล้วมึงจะเรียนทันเพื่อนเขาเหรอ
ทันแน่นอนเพราะไม่รู้เรื่องกันทั้งห้องเลยยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปเอาความมั่นใจนี่มาจากไหน
ก็ตั้งแต่เรียนออนไลน์มาครูเพ็ญศรีแกไม่รู้ตัวว่าแกลืมเปิดไมค์
อ้าวชิบหายแล้ว แล้วทำไมมึงไม่บอกแก
ก็แกปิดไมค์ของทุกคนเลยอะ
เออเละเทะ
เณร พวกเราวิ่งหนีอะไรกัน
อืม วิ่งหนีแบบไม่รู้ว่าวิ่งทำไมนี่
เออนั่นสิทำไม
ผีหลอกครับหลวงตา
เฮ้อผีเพอมีจริงที่ไหน เราเป็นพระเป็นเณร กลัวผีได้ยังไง อย่าไปเชื่อเรื่องไร้สาระ มาอนุสเวนะ อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมา มาปรัมปรายะ อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำสืบสืบกันมา มาอิติกิรายะ อย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าได้ยินอย่างนี้
เรียกอยู่ได้ ก็มาแล้วนี่ไง
เฮ้ย มาได้ยังไง
อ้าว ก็เห็นเรียกมามาอะไรเนี่ย ฉันก็เลยมาตามคำ request
ผีผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกพระ ช่วยด้วย
ป่านนี้เรารถโรงเรียนยังไม่มาอีก
คือมันไม่มีถนนนะยาย
เออว่ะ ไอ้คนวาดมันขี้เกียจอะสิ เฮ้ย
พระพวกนั้นโกยแนบเลย นึกว่าจะได้เพื่อนใหม่
มึงนี่เล่นรุ่นใหญ่เลยนะพระเจ้าก็ไม่เว้น
ก็เขาเรียกฉัน
<laughs> เออเว้ย กูเห็นประโยชน์ของมึงแล้วใช้เฝ้าบ้านได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่หมา
เฮ้ย มึงมันประเสริฐกว่านั้นเยอะ อาหารก็ไม่ต้องให้ ไม่เห่าทรงเดชสร้างความรำคาญเพื่อนบ้าน
ทำอย่างกับมีเพื่อนบ้าน
เขาย้ายบ้านหนียายไปหมดแล้ว
ฉันเลยไม่แปลกใจเลย
พูดอยู่ไกลซะจนกูไม่ได้ยินเลยนะ <laughs>
<laughs>
ยายแล้วเราไม่ต้องทำบุญให้นะจักรแจ๊ะเหรอ เห็นในละครเขาบอกว่าผีหิวส่วนบุญ
หยุดตบปากเดี๋ยวนี้หยาบคายให้เกียรติกันหน่อย สมัยฉันเป็นคนฉันน่ะเป็นคนไม่มีศาสนาไม่กลัวพระไม่หิวบุญ
ไม่นับถือศาสนาเลยเลยเหรอ
อย่าพูดแบบนั้น เดี๋ยวทัวร์ลง ฉันไม่มี เอฟ ซี ถ้าทัวร์ลงแล้วก็เละแน่ๆฉันนะแค่ไม่แบ่งแยกศาสนา อันที่จริงเรียกว่านับถือทุกศาสนาเลยก็ได้
ไม่งงแย่เหรอแค่ท่องอิติปิโสบทเดียวผมก็จำไม่ได้แล้วครูเพ็ญศรียังจะบอกให้ท่องถอยหลังอีกโอ้
ประสาทแท้ยายครูเป็นสีนี่ มันไม่งงหรอก ทุกวันนี้เราก็เป็นแบบไอ้จักรแร้มันนั่นแหละ
เจ๊ก็แจ๊
เออตามนั้นเพียงแต่เราไม่รู้ตัว เราตั้งศาลพระภูมิตามแบบศาสนาผี
ถูก
ทำพิธีบวงสรวงแบบพราหมณ์
Very good.
ฉลองคริสต์มาสแบบคริสต์
Exactly ยายพูดถึง
พูดถูก
เอาซะหน่อยเดี๋ยวจะเครียด
เออ ดีเหมือนกัน นี่ถ้าไม่กลัวแป๊กกูจะเล่นมุกไวยพจน์เพชรพืชเย้ย ไวยพุทธเพชรพจน์เย้ย ไวยพจน์ตตพืชเย้ยไวยพจน์เพชรสุพรรณเย้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
หืมมุกคาเฟ่คลาสสิก
จะว่าไปแล้วมึงนี่ก็ดูเข้าขากับกูดีนะ
ขาไม่ครบเดี๋ยวไปเรียกหลวงลุงมาให้ครบสี่
เฮ้ยไม่ใช่ขาดัมมี่
ดัมมี่คืออะไรอะยาย
เดี๋ยวกูสอน
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เหมาะสม
เดี๋ยวเพื่อนที่โรงเรียนมันก็สอนเอง
เย้ย
ทีแรกนะผมนึกว่าหมายถึงม้าเห็นบอกว่ามีสี่ขา
เม็ดหนึ่งแบ่งได้สี่ขาเหมือนกัน
เย้ยงั้นเดี๋ยวกูไปทำอุปกรณ์ก่อนเย้ยพอแล้วกูเหนื่อย
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย